สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปทำแนวกันไฟที่บน ส้นซ่องใบนะครับ
ชี้ที่ตรงไปตรงไหน
เอ๊ะนี่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไงก็ไม่รู้ผมก็ชี้ไปเนี่ยต้องมีที่หนึ่งที่ถูกมึงแหละ
เอาสาระไม่ได้
ก็ไปกับพวกไล่คนอยู่ครับ
ครับนี่คือประเทศพุเตยนะครับเอาชี้ผิดกล้องไม่ตามละ
ใช่ครับ
นี่คือน้องปือครับเขตติดต่อคือน้องปือ
ใช่ครับ
ดันช้างเราก็อยู่ดันช้างอยู่แล้วครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นบ้านไร่ครับทิศเหนือติดบ้านไร่
พี่ยาจะไปก่อนเลยจะตามตู้เข้า
ส่วนทิศ ตะวันตกจะติดกับ
นี่ที่ เดี๋ยวกินฝุ่นนี่เอามาเลยเอาตัวน้อยอะ
ห้วยขาแข้งครับ สวัสดีครับสวัสดียัง
สวัสดีครับผมแจ็คแบ็คโฮอยากจะโดนคนชักแยง อย่างนี้เลยพี่
เปิดทีมไม่ได้สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube พบกับผมอาทิตย์ชีวิตบ้านๆนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางไป บำเพ็ญประโยชน์ ผมโดนคดีมาหรือเปล่าบำเพ็ญประโยชน์ ไม่ใช่นะไป เขาเรียกอะไร เรียกอะไรวะ
ไปทำแนวกันไฟในป่า
ทำแนวกันไฟอ่ะเพื่อ ก็ประโยชน์ส่วนรวมนั่นแหละ
ตรงไปไม่ได้เลยพี่
ใช่
ก็เรียกว่าประโยชน์ส่วนรวมนั่นแหละทำเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติของพื้นป่า ตะวันตกเราไว้นะครับ
ที่ป่าสนสองใบ
ที่ป่าต้นต้องไว้ที่อุทยานแห่งชาติพุเตยนะครับอันนี้ก็มีหน่วยงานไล่หน่วยงานเข้ามา
เพื่ออนุรักษ์ต้นสนไว้
ร่วมมือร่วมกันทำนะครับทำแนวกันไฟครับ
ร่วมภัยยาเสพติด
ผมก็มาเป็นครั้งแรก <laughs> มาเป็นครั้งแรกครับ ที่มาทำแนวกันไฟเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะ
ไปลุยพี่ชาย
สนุกสนานเหนื่อยแค่ไหนหรือยังไงก็ไม่รู้ ไปดูกันนะครับ
จะดม
ตัวจะดมดีเลย
ตรวจเลยเหรอ นี่พ้นเจ้าหน้าที่เลยเหรอ
เพราะตอนนี้มันอาการมันฟิตเข้าหน่อยครับ
ปิด
วิทย์นี่โอ้โหได้นอนแน่เมื่อคืนเนี่ย
ในการดำเนินการในวันนี้นะครับ โดยการดำเนินการวันนี้ก็ จริงเมื่อก่อนจะทำแค่3หน่วยงานอุทยานหน่วยต้นน้ำแล้วก็ สถานีควบคุมไฟป่านะครับ ในรอบนี้นะครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีในการเริ่มต้นนะครับในการ ดึงเครือข่ายแนวร่วมนะครับ ของภาค องค์กรแล้วก็ภาคประชาชน ผู้นำชุมชนเข้ามานะครับก็ เดี๋ยวอธิบายเล็กน้อยในเรื่องของการทำแนวกันไฟโดยที่เราทำเนี่ยพื้นที่ที่เราทำก็คือเป็นป่าสนสองใบ ซึ่งเป็นแหล่ง เอาง่ายๆก็คือเป็น ที่ที่มีความสำคัญถ้าเกิดไฟเข้าเนี่ยมันจะทำให้ต้นสนสองใบเนี่ยตาย ซึ่ง แผนการพัฒนานะครับในช่วงหลังจากนี้ก็คือจะพัฒนาเส้นทางเพื่อให้ ต้นบริเวณยอดเขาสนสองใบเนี่ย สนสองใบนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่กลับมา ส่งเสริมให้มีการท่องเที่ยวบริเวณนี้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง จะเกิดผลดีกับเรานะครับ ในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงชุมชน ที่ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมาบริเวณตรงนี้เยอะ ก็จะทำให้ รายได้ที่เกิดการขายของจากปากทางเข้ามาก็ดี หรือ เข้ามาขายของในอุทยานก็ดี ต่อไปจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยแผนพัฒนาเริ่มต้นจากเราป้องกันพื้นที่ของเราไว้ก่อนเดี๋ยวหลังจากนี้จะของบจังหวัดในการ ปรับปรุงถนนนะครับ เดี๋ยวก็ต้องลุ้นกันอีกทีว่าได้ประมาณไหนยังไง เดี๋ยวทางพี่ไฟป่าจะ พูดถึงการทำแนวนิดนึงครับผม
ก็นี้ก็ทำตามแนวเดิม แรกก็คือสกัดหญ้า มีด มีขาวก่อนแต่ชุดหลังก็มีละโค มีไม้กวาดทำเปลี่ยนมันจะมีแนวเดิมอยู่ครับมันจะมีแนวเดิมของมันก็จะทำตามแนวเดิมของมันนะครับ ทุกปีครับทุกครั้งที่จะทำไว้เหมือนปีที่แล้ว
ครับผม
เจ็ดแยกครับเขาเรียกเจ็ดแยกทำไมถึงเรียกเจ็ดแยกแล้วมีแค่สามแยกสี่แยกเอง ตรงนี้เป็นจุดอะไรนะ
พวกเราเจ็ดแยกบอก
จุดเครื่องบิน
ไม่รู้
เราด้าเอตกเนาะ
ซ่าน
สั้นเราได้เอ
อ่า
สั้นกัปตันอะสั้นที่กัปตันเขาฟังกัปตันมาตรงเนี้ยกัปตันเครื่องบินที่ล่นตกนะครับ ตรงนี้แหละ
นั่นนะครับที่เขานั่งอยู่บนนั้นนะกัปตันเห็นป่ะที่เขานั่งถ่ายรูป
ตรง นู้นที่ตรงด้านบนนะครับ
ใช่ไหมนั่งกัปตันนะครับ
ตอนนี้เราใช้รถโตโยต้า โฟวินนะครับขันแข่งขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ในการเดินทาง ส่วนด้านหน้าเราเป็นอีซูซุ ขับเคลื่อน2ล้อธรรมดา เชฟเหรอโอ้เชฟนี่ว่ะ
เออเดี๋ยวดูข้างล่างมันอีกสู้ๆอ่ะ
แล้วก็ถัดหน้าสุดเป็นโตโยต้าไทเกอร์ครับของ ไฟป่าครับสุพรรณบุรีไม่ไฟป่าพุเตย เปลี่ยนชื่อเป็นไฟป่าพุเตยแล้ว ตรงเมื่อกี้เป็นจุดที่เขาฝั่งกัปตันเครื่องบินนะครับแต่จุดเครื่องบินตกจริงๆจะอยู่ด้านหน้าครับ จะมีซ่านเพียงตายอยู่ซ้ำซ่าน เวลาขี่มาคนเดียวมันจะวังเวงมากเลยขี่มาแบบไม่กี่คนนะต้องสามคนรู้สึกแบบ คนหัวลุกแล้วครับ นะ อยู่ดีๆไอ้ที่ปัดน้ำฝนก็ขึ้นมานะครับ
โอ้
นี่ไม่ใช่เรื่องเราเล่นเรื่องคำนะครับ
เห็นป่ะครับดูดีครับโอ้โหสิ่งที่เรามองไม่เห็นเขาเล่นเราแล้วอะ
เราก็
เดี๋ยวจะโยนได้จังหวะพอดีเลย แล้วก็ไปเลี้ยวอะไรขึ้นกันมาดู โอ้
เนี่ยตรงนี้เป็นจุดเครื่องบินตกครับเดี๋ยวผม จอดลงไปถ่ายสักแป๊บนะ
จอดไม่ได้พี่ตามล่างมาต้องพากลับ
จอดตามหลังเลยได้นี่เป็นจุดเครื่องบินตกแล้วครับ ที่ เขาตั้งสั้นไว้ข้างบนด้านบน
เสื้อมาด้วยพี่ ต้องกินข้าวไหม
เนี่ยตรงนี้เครื่องบินตกมีเศษเครื่องบินอยู่นะครับ
อะไร อะไร มันตุกนี่
223 ศพครับ
แรก
เจอสภาพเส้นทางครับโอ้โหล่องลึกมาก
ไม่ฟัน เหี้ย ฟันแม่งเลยฟันแล้วก็
เส้นทางเอียงมากเลยครับ
เราต้องการลอกสี
ถึงจุดชมวิวนะครับโอ้โห พาไปดูก่อน จุดชมวิว จะมีที่นั่งครับจุดชมวิวผาลาตะวันนะครับ ตรงนู้นครับเป็น ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์อยู่ตรงไหนอ่ะ อยู่ด้านขวานะครับแต่นี้เป็นทางเข้าครับ ทางเข้าหมู่บ้านห้วยมงแปนครับตรงนู้น ซูมให้ดูหน่อย อยากขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งครับเข้าช่วงฤดูแล้งครับ มีหมอกจางๆนู้นตรงนู้นนะสวยงามครับถ้ามองด้วยตาเปล่าน่าจะสวยครับ ผ่านกล้องไม่รู้ว่ากล้องมันคุณภาพจะดีหรือเปล่า แต่ว่าผมว่ารู้สึกว่าสวยมากเลย นู้นนะครับไปเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวรถนี่ผม
โชว์หน่อยโชว์หน่อยคันแรกของผู้เตยเนี่ย
โอ้ทางขึ้น ผมลงดีกว่า
เฮ้ยทำไมมันดุเองล่ะ ลงดีกว่ามั้งเราพี่
ลงที่กลัว
จอดเหมือนกันครับจอดเหมือนกัน
เฮ้ยขึ้นได้คันนี้
จอดเหมือนกันครับ
คันนี้ขึ้นได้
จอดจอดจอด
ยึกยักดิสวัสดีสิ
สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาทำแนวกันไฟที่สวนสองใบนะครับผม อ๋อครับผม
ดีเจเอกชัย
นี่ครับดีเจเอกชัย
งำไส้
คลื่นไส้
<laughs> ขึ้นไส้อ้วกสิครับ
อ้วก
ก็ไปอ้วกสิครับ
ดูทางครับดูทาง
ทางขึ้นไม่ได้แล้วต้องจอดแล้วกลัว
ขึ้นไม่ได้ครับผม
ดูตำรวจเส้นทางนะครับดูว่า เดินดีกว่า
เดินเดินอีก
ทางน่ากลัวครับ ทางสูงมากเลยครับสูงชัน ให้ดูแบบมุมที่มัน <laughs> ชันๆหน่อยนะ ทำทางครับลูกมันใหญ่ โอ้โหทาง
ความอยู่ช่วงนี้พอดี พี่เริ่มได้แล้วพี่ ค่อยพี่ค่อยค่อย
ติดแล้ว <laughs> ติดแล้วตรงนั้น ติดคานแล้ว
ลงมา ใจเย็นค่อยค่อย มาได้ เดี๋ยวมาเดี๋ยว
ติดหวังติดหวัง
เบียดซ้ายมันก็ยิ่งใหญ่ มาได้เยอะ มาเลยมา มา เอา มาเยี่ยมมาเยี่ยมมา เยี่ยมมาเยี่ยมมาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มาเลย หมดเลยพี่
เฮ้ยเดี๋ยวกลับพวกไปเอาไอ้นั่นก่อน
โอ้ยจะไปรับคนนี้ป่ะ
รถบื้อมาที่กูลองมาเนี่ย
อันนี้ลองเงินนะ
นี่ลองรถ
ถอยไหม
ถอยล่างไป
ไปดิขึ้นมาเลยพี่ตรงมาก่อน เดี๋ยวเพิ่งความมาลูกตรงมาก่อน
เดี๋ยวให้ล้อหลังมันพ้นนะ
ตรงมาก่อนตรงมาก่อนพี่ มาเข้ามา
ทำไปเลย
ยกกลับยกกลับยกกลับ มา
ข้ามไปก่อน
โอ้แรงใช้ได้ครับ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ต่อ เริ่มกิ่งไม้แล้วครับ เจอแล้วไม้ข้าวหลามใช่ไหมเนี่ยใช่เลยไม้ข้าวหลามใช่ปะ ไปออกเดินทางครับจากจุด
ให้เขาไปก่อนพี่เราไปก่อน
ไม่ต้องรอเดี๋ยวกลับลงมากิน
นี่ก็อีก 500 เมตรนะครับผมที่เราจะไปกางเต็นท์นอนกันคืนนี้
ทรุยใส่เอฟเฟกต์แป๊บนึง <laughs> เฮ้ยเป๊ะขึ้นไม้กวาดให้อันนึง ทำท่าหน่อยทำท่า เอา ตัดน้องเลยไปยูทูบเบอร์เลอร์ ตา <laughs> เอาตาเข้ากล้อง
สู้สู้
ไป <laughs>
รถอบตอยู่ข้างล่าง
รถกู้ภัยก็มีนะ
เฮ้ย เจอต้นสนต้นแรกแล้ว ไหนวะ นี่ ไหนหยิบลูกมาให้เบิ้งละ ไหนนี่ ซูมครับ <laughs> มองไม่เห็นกล้อง
แต่ข้างล่างนี่ตายรถแข่ง
ทีมที่หนึ่งอยู่นี่ครับ ทีมที่สาม เนื่องจากว่ามันจะ11 โมงแล้วอาจจะแบ่งทีมแล้วก็ เดี๋ยว พักก่อนก็ได้ นะครับเพื่อ ดำเนินการพักผ่อนแล้วเริ่ม วางแผนหรือดำเนินการในช่วงบ่ายเอายังไงดีครับหรือจะเริ่มเลย นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำก่อน ที่เรามากันนะครับ คือวัตถุประสงค์ในการรักษาต้นไม้ต้นนี้เป็นหลักนะครับ ต้นนี้เรียกว่าต้นสนสองใบนะครับโดยปกติต้นสนสองใบ จะมีลักษณะคล้ายกับต้นสนสามใบนะครับ ชื่อก็บอกเลยว่าต้นสนสองใบนะครับเนื่องจากว่า ในหนึ่งช่อของใบนะครับจะมีใบอยู่สองใบ ถ้าสนสามใบจะมีสามนะครับ นี่คือลักษณะผล ที่เป็นผลสน เมื่อแก่จัดนะครับผลสนจะแตก แล้วลูกเมล็ดนะครับจะหลุดออกจาก ช่องระหว่างโคนสนนะครับ ลักษณะลำต้นเปลือกจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่กันไฟรอบนี้ ถ้าเกิดเชื้อเพลิงเยอะนะครับ ไฟไหม้ผ่าน เปลือกสนไม่ได้นะครับข้างในเปลือกสนจะมียาง หรือว่าชันนะครับที่เป็นน้ำมัน ที่ทำให้ติดไฟเป็นอย่างดียกตัวอย่างต้นด้านหลังนะครับ ถ้าเกิดปีนี้ไฟเข้าต้นนั้นล้มแน่ๆนะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำแนวกันไฟรอบ พื้นที่นี้นะครับเพื่อรักษาต้นสนเดี๋ยวต่อไปเส้นนี้นะครับเราจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ผมมีนำเสนอเพียงเท่านี้ครับมีใครสงสัยไหมครับสำหรับการทำแนวกันไฟ แนวกันไฟจะเริ่มจากมีเครื่องตัดหญ้านะครับนำร่องไปก่อนแล้วก็ตามด้วยไม้กวาดหรือตามด้วย มีดเหลี่ยมนะครับแล้วก็ไม้กวาดตามหลังแล้วก็ถ้าตรงไหนมีเครื่องเป่าอาจจะเป่านะครับ โดยวิธีการ
ออกเดินทางนะครับ
ให้ตามทีมเสื้อแดงนะครับที่แบ่งไว้เมื่อกี้
เอาไม้กวาด แบกไม้กวาดขึ้นมาพอถึงเวลาทำงานไม้กวาดให้ ใช้ได้เลย ก็แสดงว่าไม้กวาดไม่โคตรขยันเลย
อันนี้คือการทำแนวกันไฟนะครับผม
มี3 คนนะครับเขากลับไปหมดแล้ว เฮ้ยตัดกว้างกัน <laughs> เราก็กวาดไม่กว้างหรอก <laughs> กวาดแคบๆคืบเดียว3 คน ไปหาที่พักกัน เอาเขากินข้าวกันแล้วอู้ตายเลย
เข้าไปไหนกัน
ฮะ ก็รู้ว่ามันจะลงไปเอากันแล้วมันหายไปเลย
เรียภาษาที่แหลกขึ้นลงล่องเขา
ใส่กล้องหน้า วันนี้ห่อข้าวมากินครับ กี่โมงแล้วเป๊ะ
เวลาแล้วนะ7 โมง
ตั้งแต่เราเริ่มงานนี้
นี่ก็มานี่พ่อเขาไม่ได้
แต่กำลังเลย อาทิตย์ชีวิตบ้านๆอาทิตย์ชีวิตบ้านๆ
ตัวอย่างแคมปิ้ง
นะครับ ตะไคร้ใส่ต้มไก่
ว้าวเนี่ย เปิดเดี๋ยวติดตาม EP ที่300
ไม่ได้ทำเป็น EP
ได้แซนหรือยังฉันลองครบแซนหรือยัง
ยังไม่ได้แสนใช่6-7 หมื่น บางวิว
ตอนนี้ก็แสนสาหัสแล้วตอนนี้ตองยังไม่มา
ตอนนี้สหัส
คำหวานคำหวาน
มาคำว่านทำท่ากินให้ดูดิให้คนดูหน่อยดิ
บน
และไอ้ช่วง
เขาส่วนนี้มีคำหวานด้วยนะเห็นไหม
นะ ทำท่ากินให้วัดวัน
ยับ
ช่วงไอ้โฆษณานี่ขายกาแฟขายไอ้
กูเชื่อคนดูน้องน้ำลายไล่ตามแน่เลย
หวานจริงไง
ฮะ
ฮะ
ช่วงโฆษณานี่ไม่ได้โฆษณาขายกาแฟไอ้ชาเขียวชาเย็นเนี่ย
ได้ ไม่ไม่ได้โฆษณาเขาไม่ได้นับนุ่นแต่แค่เอามาขายให้เขาถือ
เอาโฆษณามาแล้วพี่หมอสนับสนุนเนี่ย
เออ
หมอพร
ฮะไม่รู้ บุกไปทางร้านกูเลยดิ
เนี่ย
ยัง
ทำมาเกือบ10 ปีแล้วนะ
จะมงยังไม่ผ่าน ไปเดินทางกลับเพื่อเรา นี่เขาก็ละ
โชคดีโชคดีบอก
โอ้ย
ตรงนี้เองด้วย
กินข้าวอิ่มแล้วก็กลับ เห็นใกล้ๆเลยเดินลงไปนี่ดีกว่าเฮ้
เดินตัดลงไปเลย
กี่หุบก็ไม่รู้ ครับ วันนี้ก็ พอประมาณครับ ขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับเพราะว่าพวกเด็กๆกลับไปหมดแล้ว ผมก็นั่งคุยกับพวกเพื่อนฝูง หาคนติดตามเพิ่มนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชม รับฟัง อะไรต่างๆนานาก็ ผมไม่มีอะไรมากครับก็ถ่ายเก็บไว้ดูเล่นนะครับ เพื่อความ ระลึกถึง ในอนาคตนะครับ นี่ครับคือป่าต้นสองใบที่ผมมาทำแนวกันไฟ ก็เพื่อประโยชน์ ที่จะเก็บไว้ให้คนรุ่นหลังได้ดูกันนะครับว่าต้นสองใบที่มันขึ้นในภาคกลาง มันก็มีนะครับที่เดียว ในประเทศไทย ต้นสองใบกี่ใบวะ3 ใบหรือ2 ใบวะ ขึ้นที่ระดับน้ำทะเลประมาณ 700-800 สูงระดับน้ำทะเล 700-800 ขึ้นไปนะครับ มีที่เดียวในประเทศไทย ที่อุทยานแห่งชาติพุเตยเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม ความอัศจรรย์มา Amazing อีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ คงต้องพอแค่นี้ละมั้ง ไม่มีอะไรจะพูดก็เดินไปพูดไป ทำแนวกันไฟให้สนสองใบอ่ะ สวัสดีครับ